อยู่ที่ขอบอ่าง หญ้าเขียวนี่แหละสนามกอล์ฟผม แล้วก็ไปฝั่งโน้นก็เขียวๆ สงสัย ไอ้ที่มี เสาไม้ไผ่ตอกไว้นะ จะเป็นเสาที่ อาจจะทำเป็นคัน คันดินนะ คันอ่างอะไรที่ให้มัน เป็นขอบเขตและบริเวณนี้ก็คงจะได้ขุดรอกแล้วนะ โอ้น้ำเยอะนี่ กำลังขุดอยู่ นี่สนามกอล์ฟผมแล้ว ที่ปักไม้อยู่นี่แหละ ไม่รู้จะ ตรงนี้คงจะถูกขุดลอกขึ้นนะเนี่ยดูไม้ปักเนี่ย ดีดีดีน้ำจะได้เยอะขึ้น สนามกอล์ฟผมก็ยอมเสียสละให้ <laughs> นี่วันนี้มี เครื่องจักรกำลัง ขนดิน ขุดลอกอ่าง สามตัวเลยโอ้โห นี่มันใช่เลยนะเนี่ย เนี่ยขนดิน แมคโครมา เข้ามาลอกฝาย โอ้สุดยอดมาก สุดยอดสุดยอด <laughs> รถแมคโคร รถขุดสามคัน ขุดลอกอ่างเก็บน้ำตาดไฮ อ่างเก็บน้ำนี้ก็ตื้นเขิน เขาก็จัดการลอกขึ้น ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะ โครงการนี้เนี่ยถือว่าดีมากเลย เนื่องจากปริมาณน้ำ ที่ใช้ในแต่ละปีมัน เริ่มจะไม่พอสองปีมานี่เห็นแต่ตอนะ เนี่ยมันอยู่โกนห้วยเลยได้ นี่ เพราะฉะนั้นก็ ขุดลอกนี่เห็นชอบอย่างยิ่งเลย ดีมากดีมากตบมือให้กับโครงการนี้ อ่างนี้จะได้สวยโอ้โห โน่นไปจนถึงโน่นต้นมะกะแต้เนิงโน่น โอ้คราวนี้จะได้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ของพี่น้องชาวสกลนครเป็น ปอดที่สวยมากวิ่งรอบอ่างนี่ได้วันละรอบแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย มันใหญ่กว่าสระพังทองบ่เนี่ยหรือ ใกล้เคียงกันบ่เนี่ย อ่ะ สนามกอล์ฟผมก็คงจะถูกขุดเหมือนกันแหละ เดี๋ยวไปเล่นก่อนก่อนที่เขาจะขุด <laughs> ขุดแล้วไม่ได้เล่นนะ ต้องรอปีหน้าเทวดาจะสร้าง สนามกอล์ฟให้นะ